เอาละครับผมนะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Longwin Crative อีกแล้ววันนี้ก็จะมาเล่น rov นะนะไอเทมป่วนแรงค์อีกแล้วนะนะ วันนี้ก็มันไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะเออคือแบบคลิปดองก็มีแหละแต่ขี้เกียจตัดมันยาวอ่ะก็แบบเออค่อยทำที่หลังก็ได้วันไหนแบบไม่ขี้เกียจก็น่าจะทำแหละมาเริ่มเลยพูดนานแล้ว เดี๋ยวลดเสียงแป๊บนึงนะสุ่มเสร็จลดเสียงเลย ไฟเตอร์นะครับ ลดเสียงแป๊บก็น้ำนะลดเสียงจนผมแทบไม่ได้ยินเลยเลยนะมาสุ่มน้ำนะว่าจะได้อะไรน้ำนะ แต่ในคลิปน่าจะเสียงดังพอตัวเลยนะ Volkath เป็นตัวที่ผมนั้นเล่นเป็นตัว main หลักเลยนะกะว่าถ้าแบบขึ้นคอนปุ๊บจะทำเม็ดให้มันแบบเม็ดส้มเลยนะเราเล่นเราเล่นไม่ไหวหรอกก็น้ำนะจะมาสุ่มว่าจะได้ฟาร์มหรือยืนเลนนะผมนะ ไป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 จู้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  ยืนเลนนะคะผมนะแทบไม่ต้องลุ้นเลยนะนะเพราะผมใส่ฟาร์มมาน้อยนะอย่าให้มันยืนเลนเยอะๆ ไปไปสายไอเทมเร็วนี่ก็คือสายไอเทมนะผมนะ สุ่มกันเลยนะครับผมนะ ไอเทมสายฟ้านะไอเทมฟ้านะนะไป ก็น้ำหนักเซตไอเทมของเราจะเป็นประมาณนี้นะเอาดาบสายฟ้าน้ำหนาไว้เพิ่ม damage นะแล้วก็เอาไว้เคลียร์ creep ตอนต้นเกมนะมันจะได้แบบเงินรวยเลยไว แล้วก็รองเท้าน้ำหนามันเป็นรองเท้าสีฟ้ามีทั้งสามอันเป็นเจาะเกาะเวท Volkath เป็นตัวที่เป็นตัวกายภาพน้ำหนาไม่ตัดทิ้งได้เลยอันนี้ก็ Flashy Boots น้ำหนาอันนี้ก็ดีนะน้ำหนาแต่ในเกมมันมีตัวซีซีเยอะ เอา Broken Spear มาน้ำหนาเพื่อจะทำให้เพิ่มเจาะเกาะแล้วก็ damage นะจะได้แบบเพิ่ม damage เยอะๆใส่ Q of the Road น้ำนะเพื่อเพิ่มพลังชีวิตแล้วก็เกาะน้ำนะเพราะว่า ในเกมมันมีของน้อยแล้วก็ใส่อะไรอ่ะอืม ไฮโอก้าถ้าผมอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะไฮโอก้าเอะน้ำนะ เพิ่มพลังชีวิตน้ำนะแล้วก็เกาะน้ำนะ แล้วก็ Frost Cape น้ำนะไว้ลดการโจมตีเอาไว้เหมือนเดิมแหละลด cooldown ได้ ไปที่ rune เลยน้ำนะจะเป็น rune Volkath ธรรมดาเลยน้ำนะเป็นตัว main หลักของผมอยู่แล้วนะเป็นตัวหลักจริงๆนะไม่เหมือนตัวอื่นตัวอื่นจะไม่ใช่ตัวหลักน้ำนะ น้ำนะก็จะมี Dragon Claw สิบเม็ด Assassinate สิบเม็ดเอาไว้เพิ่มความเร็วแล้วก็โจมตีแล้วก็ Onslaught น้ำนะไว้เพิ่มเจาะเกราะน้ำนะ น้ำนะก็จะออกมาเป็นพลังโจมตีสี่ห้าความเร็วขึ้นที่สิบเจาะเกราะหนึ่งร้อยน้ำนะตัดภาพ พลังแฝงนี้เป็นพลังแฝงปกติที่ผมใช้อยู่แล้วนะ น้ำนะเออนี่ก็จะเป็นนี่ใช้โลคินเฮมน้ำนะแล้วก็ใช้นี่นั้น เดวเลอร์น้ำนะในการฆ่าและฟื้นฟูน้ำนะ หรือว่าจะเป็นอันนี้ก็ได้น้ำนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะอันนี้เข้าใจอยู่ใช้ skill เคลื่อนที่เราไม่มีอยู่แล้ว แล้วก็นี่เอาไว้ให้เพิ่ม damage นะนะ ได้สิบหน่วยนะ อันนี้เอามันเป็นคนที่ใช้กับ Volkath อยู่แล้ว ตอนเราตีไปปุ๊บมันจะระเบิด damage นะนะ เอาไว้ใช้ combo แบบพุ่งฟัน stun ฟันเนี่ยจะระเบิดแรงมาก แล้วก็อันนี้เอาไว้ใช้ลด cooldown ulti ลงน้ำนะ อันนี้ผมก็มาใช้ลด cooldown ulti เหมือนเดิมนะนะ คือแบบเอาไว้ใช้ ulti เร็วๆเลยนะนะ แบบวิ่งไล่ขยี้เลยนะนะ ตัดภาพไปในเกมเลย ก็เป็นตัว main แหละขนาดไหนอะเม็ดม่วงตัวเดียวเลย อันนี้ก็กดแรงนะครับนะ ตัดภาพเลยตอนเริ่มเกม ชิบหายแล้วทุกคน ผมลืมผมลืมนึกถึงไปเลย นั่นนะ นั่นคือคือเทลนั่นนะ มันเป็นหนึ่งในตัวแก้ทางของ Volkath แล้วมันมีความสำคัญยังไงนั่นนะ มันยิงเป็น true damage แล้วมันแรงชิบหาย ก็รู้ๆกันอยู่นะนะว่าเทลนั้นเป็นตัวที่โกงโกง ยิงแรงแรง และยิ่ง Volkath อ่ะมันเป็นในเนื้อเรื่องมันแพ้เทลใช่ปะเออ มันโดนเทลยิงดับอนาถอ่ะเออ แล้วความชิบหายตรงเนี้ยมันก็คือเฮ้ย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 ไอ้เหี้ยนี่แม่งเก๋าตีเนาะมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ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  โคตรกลัวโคตรกลัวกลัวใหญ่เลย flicker หนีเลยอะโอ้โหรับไม่ได้ จบบนจบบนไม่มึงอะ สวยแตก เล่นยั่งโหด ไอ้เหี้ยกูกลัวเทล late game มากเลยเดี๋ยวตัดภาพนะ ก็คิดว่าคิดว่าแบบเอาใส่มาคิดว่าไม่ได้ว่าจะได้ใช้นะสุดท้ายก็ได้ใช้นะมึงนะ พี่ไม่มีลุยบีตง คือจะมีกันโช ผมน้องมัน ไม่ได้รับประทานก็หรอกอะไร ตัดภาพ ก็เคลียร์คลิปเสร็จแล้วนะก็มานั่งนี่เลย ชิวๆยืนชิวๆไม่มีอะไร ก็นั่งแท็กเลนน้ำนะเลนกลางมันมีการแท็กอยู่รัวๆแล้วนะ คือแบบลิเลียน่าแม่งเกาะกลางชิบหายเลยแล้วกูงงกูก็แทบจะไม่ขึ้นเลย กระทืบกระทืบ กระทืบ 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 ชิวยูยิ้ม ไม่ โคตรตุ๊ดอะจริงๆ ตัดภาพ ก็น้ำนะเซลฟิตน้ำนะไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยนะมึงนะไม่ใส่มันน้ำนะ ต้องโดนกูสักเปี้ยนึงนะ เฮ้ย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 ไปห้าว อยู่เซลฟิตหน่อยละกัน โอ้ยเทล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  อุ๊ยแตกพลาดนิดเดียวนะเดี๋ยวได้คิวนะตัดภาพเซลฟี่ไปถอยไปไม่โดนเลย เฮ้ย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  บวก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  กระทืบกระทืบกระทืบ สวย ไม่ตายเว้ยกูไม่ตาย ตัดภาพ คลิปนี้กระทืบเซลฟี่ทั้งคลิปแค่เนี่ย ตัดภาพเซลฟี่ไอหัวหอกไอหัวหำอยากโดนเนาะ เราเข้าไม่ไหวนะเพราะตอนนี้เราเล่นเป็นไอเทมสายฟ้านะ มันจะไม่แรงนะ ก็ทั้งมันก็ไม่มีอะไรให้ทำอ่ะเออมันไม่เหมือนรอบที่แล้วมันเป็นหมึกอะมันมันอยู่เล่นกับ แครี่เออ อย่างน้อยมันก็ยังเข้าไฟรัวๆได้เอออาจจะมีอะไรให้ดู แต่เล่น offlane อ่ะมันต้องมัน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 เป็นเลนเดี่ยวเออมันก็เลยไม่ค่อยมีอะไรให้ดูนะ รอบนี้ก็เบื่อนะ ทำนะ เออสวย ไอ้ถ้วยหัวเขี้ยวตายได้จ้ะ ฮึบ ฮึบ ฮึบทำไม เออได้คิวนะนะตัดภาพ เซลฟี่ทำอะไร ทำอะไรเซลฟี่ ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรทำอะไร
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
สวย
Team has destroyed a tower.
โดนแอสซิสหมดเลย
An ally has been defeated.
ก็ถือว่าแรงขึ้นมาเยอะเลยนะนะตอนนี้มีเกาะอุ้ย
Ultimate.
มันแตกเหรออืม ไม่มีอะไรให้ดูแล้วตอนนี้ น้ำนะผมเจอเซลฟี่น้ำนะในระยะ สิบนาฬิกา ด้วยความหิวโซไป ปั๊บ ยามาแท้ โอ้ยกูตายคามาเลยตัดภาพ แค่กับดูชีวิต ของก็แทบไม่คืบหน้าเลยนะตอนที่เราตายเมื่อกี้ ของไม่คืบหน้าเลย แต่ละคนไม่งไม่นำไปแล้ว อุ๊ยเกือบโดนถ้าเราโดนนี่ไม่สวยเลยนะ
The great dragon has been summoned.
อุ๊ยเจ็บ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  โซฟีสทำอะไรโซฟีส เดี๋ยวมึงโดน ไอ้ป้าหยุดเอ้ยไม่ใช่ กระทืบ โอ้ยตาย แต่ความจริงคือดาวมีไว้เบิงก็แตก เอือ
You have been devoured.
ได้โลฟ้ามาแล้วได้โลฟ้ามาแล้ว
Enemy ultimate.
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
Ultimate.
น้ำหนักตอนนี้ได้โลฟ้าแล้วนะแล้วก็น่าจะอึดขึ้นเยอะเลยนะ จะเอาเหรอ ก็มาดิ
You have been defeated.
อ่ะ คือก็นั่นนะคนที่ชอบน้ำหนักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วย น้ำนะ ก็น้ำนะ Volkath เซตไอเทมฟ้าเนี่ยมันดีไหมมันไม่ดีเลยนะ น้ำนะแต่ผมจะแนะนำไอเทมที่ผมนั้นใช้อยู่นะนะสำหรับคนต้องการจริงๆนะอยู่ที่โหลเลย นี่นะนะไอเทมที่ผมแนะนำนะหรือว่าจะจัดแบบไหนก็ได้นี่ หรือว่าจะจัดแบบนี้ก็ได้นะแบบนี้ หรือว่าจะจัดเป็นแบบนี้ แบบนึง เออประมาณนี้ก็ได้นะนะหรือ หรือว่าถ้าจะเอาตามผมเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะนะ เป็นแบบเป็นโอมิอาร์มนะเอาไว้ทำให้มันเพิ่ม damage นะนะ รองเท้า stun นะนะดาบแดงนะนะ แล้วก็ Broken Spear นะนะมูลามูสาจะออกก็ได้ถ้าแทงมันเยอะนะนะ หรือว่าจะออกเป็นนี่ก็ได้เคฟนะนะทำให้มันตีแล้วคีนะนะ หรือว่าจะเป็นตัดเลือดก็ได้นะถ้าเจอพวก ตัวที่มันเออ นะนะ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยจะสามารถออกเป็นอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการนะ ถ้าเป็นเซตแบบนี้แล้วคุณจะทำยังไงนะนะ นี่นะนะเอา Sing of Steel Sting นะนะ มาแลกเป็นรองเท้าก็ได้นะนะเพราะมันมีเพิ่มความเร็วอยู่นะครับผมนะ แล้วก็สามารถที่จะ เออ ประมาณนี้แหละถ้าแบบ late game แล้วนะไม่ได้ใช้ แล้วถ้าสมมุติเคียวมันหมด เฮอร์คิวลิสก่อเกิดถ้าสมมุติก่อเกิดใช้ไปแล้วนะเออก็เฮอร์คิวลิสกับเคียวเนี่ยสลับกันเซตประมาณนี้แหละตอน late game นะตอนใช้เฉพาะหนึ่งหนึ่งนะถ้าเล่นห้าห้ามันก็น่าจะอืดไปหน่อยนึงนะมันแบบอืดมากๆเลย คนที่ชอบน้ำไหนลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย